นี่จ้า
เอาไก่ทอด
เอาหมูหวานครับ เอาหวานแบบหน้าไหมครับ
ได้ค่ะหมูหวานนะคะ
ไก่ทอดด้วยครับ
ได้ละจ้า กินเยอะๆนะคะ
งั้นขอเป็นแบบพี่คนเมื่อกี้
รับอะไรดีคะ ผักนะคะแบบทอดนะ
ดูดีๆ เนี่ยเขาเรียกว่าอาหารแบบ2-1-1 ผัก2ข้าว1เนื้อ1ถ้าเขาไม่รักเนี่ยเขาไม่ตักให้นายหรอก กิน2-1-1 ออกกำลังกายด้วย แค่นี้ก็ไม่มีพุงแล้ว
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ News ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะ ชุดปฏิบัติการ 238 พิทักษ์นครลำดวนนำหมายศาลตรวจค้นบ้านเอเย่นยานรก พบยาไอซ์ 13 ถุง ตรวจยึดรถยนต์ 1 คันค่ะ เมื่อวันที่ 3 ธันวาคม 2565 ค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ชุดเฉพาะกิจปราบปรามและทำลายเครือข่ายนักค้ายาเสพติดจังหวัดศรีสะเกษชุดปฏิบัติการ 238 พิทักษ์นครลำดวน ภายใต้การอำนวยการของนายสำรวยเกตกุลผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษร่วมกันสืบสวนขยายผลการจับกุมเครือข่ายนักค้ายาเสพติดรายสำคัญ หลังจากมีการจับกุมและตรวจยึดยาบ้าของกลางจำนวน 97 มัดประมาณ 190,000 เมตร ของสองสามีภรรยาที่ถูกจับกุมไปเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายนที่ผ่านมา พร้อมตรวจยึดอายัดทรัพย์สินผู้ต้องหาไว้ตรวจสอบจำนวนหนึ่งนั้น ต่อมาชุดจับกุมได้สืบสวนอย่างต่อเนื่อง จนมีข้อมูลและพยานหลักฐานที่เชื่อว่าผู้ต้องหาในคดี ยังมีของกลางยาบ้าหรือสิ่งผิดกฎหมายและทรัพย์สินซุกซ่อนอยู่ จึงได้ขอหมายค้นจากศาลจังหวัดศรีสะเกษเข้าตรวจค้นบ้านเป้าหมายในวันที่ 2 ธันวาคม 2565 ในพื้นที่ตำบลหนองหัวช้าง อำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษผลการตรวจค้นพบยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง สารอนุพันธ์ของเมทแอมเฟตามีนหรือยาไอซ์จำนวน 13 ถุง น้ำหนักชั่งรวมถุง 11.55 กรัม และตรวจยึดรถยนต์กระบะมูลค่าประมาณ 500,000 บาทไว้ตรวจสอบ จากนั้นได้นำของกลางพร้อมรวบรวมพยานหลักฐานนำส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรกันทรารมดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ บุกจับมอดไม้กัมพูชาเหิมลุกล้ำเขตแดนลอบตัดไม้ฝั่งไทยค่ะ เมื่อวันที่ 3 ธันวาคม 2565 ค่ะ นายสาธิตพันธุมาศหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยศาลานำชุดเฉพาะกิจร่วมกับศูนย์พิทักษ์ป่าที่ 3 ออกลาดตระเวนบริเวณป่าพลานลวดสลิง ทิศตะวันตกฐานพิทักษ์ป่าทนามเจน ในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยศาลา ซ้อนทับเขตป่าสงวนแห่งชาติ ป่าฝั่งขวาห้วยศาลาท้องที่ตำบลดงรัก อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษห่างจากชายแดนไทยกัมพูชาประมาณ 1 กิโลเมตร เพื่อป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดในพื้นที่รับผิดชอบ ตามที่สืบทราบและการข่าวพบชาวกัมพูชาลักลอบเข้ามาตัดไม้ทำลายป่าในเขตชายแดนไทย จึงทำการปิดล้อมพื้นที่ จนกระทั่งสามารถจับกุมผู้ต้องหาชาวกัมพูชาได้จำนวน 4 คน เป็นชายอายุระหว่าง 15-21 ปี พร้อมตรวจยึดของกลางไม้ชิงชังแปรรูปสามเหลี่ยม ปริมาตร 0.201 ลูกบาศก์เมตร ขวานจำนวน 1 เล่ม หัวไฟฉายคาดศีรษะจำนวน 2 อัน กระสอบปุ๋ยแบบสะพายหลังจำนวน 1 ถุง จึงแจ้งข้อกล่าวหากระทำผิดพรบป่าไม้ พุทธศักราช 2484 พรบป่าสงวนแห่งชาติ พุทธศักราช 2507 และพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พุทธศักราช 2562 จากนั้นได้นำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางทั้งหมดนำส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรภูสิงห์ อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ เจ้าของร้านขายอาหารที่ลำน้ำมูลสะพานบ้านแก้งร้อง ถูกผู้ไม่หวังดีปักเสารั้วปิดทางขึ้นลงแพวอนเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือค่ะ เมื่อเวลา 10:30 น.ของวันที่ 2 ธันวาคม 2565 ค่ะ ที่สะพานบ้านแก้งลำน้ำมูล ตำบลคูซอด อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษนายจรูญศักดิ์ ปัชชาบุตร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคูซอด และนายไพโรจน์นวลใหญ่ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคูซอด พร้อมเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง หลังจากได้รับการร้องเรียนจากนางสำอางสุดใจ อายุ 63 ปี อยู่บ้านเลขที่ 65 หมู่ที่ 18 ตำบลหนองหมี อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษผู้ประกอบการแพขายอาหารชื่อแพเจ๊บางกุ้งสด ว่ามีบุคคลได้ปักเสาคอนกรีตปิดทางขึ้นลงแพทำให้รถไม่สามารถลงไปที่แพได้นางสำอางสุดใจกล่าวค่ะว่าช่วงที่ผ่านมาน้ำท่วมสูง ผู้ประกอบการแพอาหารได้หยุดกิจการกัน ตอนนี้น้ำลดลงแล้วก็เตรียมที่จะมาขายอาหารให้นักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวเล่นน้ำแต่พอจะมาทำความสะอาดแพปรากฏว่ามีคนมาปักเสารั้วคอนกรีตปิดทางขึ้นลงแพตนทำให้ไม่สามารถเปิดร้านได้จึงวอนขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยแก้ไขปัญหาด้วยด้านนายธวัชชัยรุนพงศ์ลูกเขยของนางสำอางกล่าวว่า อยากจะฝากไปถึงผู้ที่เกี่ยวข้องผู้มีอำนาจให้เข้ามาช่วยดูแลด้วย เพราะว่าพวกตนได้รับความเดือดร้อนจริงๆ ทางที่เราใช้ขึ้นลงประจำก็ขึ้นลงไม่ได้แล้ว พวกตนถูกรังแกมาตลอด ขอฝากสื่อมวลชนช่วยเป็นสื่อกลางแจ้งข่าวถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยแก้ไขปัญหาให้ด้วยนายจรูญศักดิ์ปัชชาบุตร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคูซอดกล่าวค่ะว่า หลังจากได้รับเรื่องร้องเรียนจากผู้ประกอบการแพอาหารว่าได้รับความเดือดร้อน ตนพร้อมด้วยรองนายกและเจ้าหน้าที่จึงลงมาดูพื้นที่ เพื่อที่จะนำไปแก้ไขปัญหา อันดับแรกก็จะได้เชิญผู้ที่ปักเสารั้ว ซึ่งเป็นผู้ที่มีที่ติดกันนี้มาเจรจาไกล่เกลี่ยกันก่อน ถ้าหากตกลงกันไม่ได้อย่างไร ก็จะได้ดำเนินการไปตามขั้นตอนต่อไปตามอำนาจหน้าที่ ผู้สื่อข่าวได้โทรศัพท์ติดต่อไปที่นางสาวพัชรมนทองนิธิพัฒน์ซึ่งเป็นผู้ที่ครอบครองที่ดินที่อยู่กับที่ของนางสำอาง เพื่อที่จะสอบถามถึงเรื่องที่มีการปักเสารั้วนั้นว่าเป็นอย่างไร แต่นางสาวพัชรมนปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์ บอกเพียงว่ายังไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมทุกท่านคะและทั้งหมดนี้ก็คือข่าวท้องถิ่นที่เกิดขึ้นภายในจังหวัดศรีสะเกษขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้หมดเวลาลงแล้ว ดิฉัน Lakkhana Kongkaew พร้อมทีมข่าวทุกคน ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
ซุนเฮงพลาซ่า ห้างสรรพสินค้าที่อยู่คู่คนศรีสะเกษพบสินค้าราคาถูกใกล้บ้านคุณ โทร 045 620 530-4 หันษานมสด คิดถึงนมโคสดแท้ๆ และขนมปังปิ้ง คิดถึงเรา บรรยากาศดีๆ ที่ไม่ได้มีแค่ความอร่อย หันษานมสด สรรหาสิ่งดีๆ เพื่อคุณ โทร 085 495 0835
แจ็ค ฉันอยากอยู่กับคุณไปจนแก่เฒ่า
มานี่ หลับตาลง
แกว่งแขนเป็นเวลา 30 นาทีต่อวัน ช่วยลดการสะสมของไขมัน ป้องกันความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคหัวใจ ถ้าอยากอยู่กับคนที่รักนานๆ ก็ทำท่านี้
เข้าใจไหมคะ Baby ลดพุงลดโลก